ทาเซรั่มหรือทาครีมตัวไหนแล้วแสบหน้าเกิดจากการที่ผิวหน้าของเราบอบบางมากๆ แนะนำให้ใช้มอยเจอไรเซอร์เพื่อเสริมเกราะให้ผิวแข็งแรงขึ้น แล้วยังช่วยปรับความสมดุลให้กับผิวหน้า ให้ผิวชุ่มชื้นในระดับที่พอดีและไม่แสบหน้าค่ะ
เอาแค่นี้แหละ คิดตังค์เลย
ทั้งหมด 12,500 บาทค่ะ
เออ พี่เอาอันนี้ออก เอาแค่แพ็คเดียว
เอาอันนี้ออก1แพ็คนะคะ
เอาอันนี้ออก เอาแค่กล่องเดียวพอ
ค่ะ
อันนี้ก็เอาออก อันนี้ก็เอาไว้ก่อน อันนี้สำลีที่บ้านก็มี อันนี้ก็ไม่เอา งั้นพี่เอาแค่สีผมกับโลชั่นนีเวียนะคะ นอกนั้นยังไม่เอาค่ะ
ได้ค่ะ
นิวแป้งอันนั้นน่ะแกะเช็คทุกตลับเลยนะว่ามันแตกหรือไม่แตกอ่ะ
แกะเช็คทุกอันหมดนี่เลยเหรอ
ใช่ ถ้ามันแตกจะได้เคลมเขาทุกตลับห้ามพลาด
โห เสียเวลา ขี้เกียจน่ะ เราก็บอกพี่หมวยว่าเช็คหมดแล้วสิ พี่หมวยไม่รู้หรอก
เป็นไงบ้างนิวมีตลับไหนแตกบ้างไหม
เรียบร้อยไม่มีตลับไหนแตกเลยพี่หมวย
สุดยอดมาก ร้านเราต้องเป๊ะ แล้วก็เช็คแป้งทุกตลับไม่ให้พลาด ฮะ แตกไหนบอกว่าเช็คแล้วไงนิว อันนี้ก็หัก
เอ้า โอ้โห เดี๋ยวนี้มีเงินนะ
มีเงินอะไรของแก
ก็เดี๋ยวนี้ใช้แป้งตลับละ300-400 เมื่อก่อนเห็นใช้แป้งฝุ่นกระป๋องละ10 บาท
ก็ธรรมดา เพราะฉันไม่ได้ซื้อเองซะหน่อย
มีคนซื้อให้เหรอ
ก็ของป้านกไง เห็นวางอยู่ใต้โต๊ะก็เลยแอบเอามาใช้ ใช้ดีมากเลยนะแกหน้าเนียนมาก
อุ๊ย ถ้าป้านกรู้ป้านกจะไม่ว่าเหรอ เอาแป้งแกมาใช้น่ะ
ก็บอกอยู่ว่าแอบใช้ป้านกจะรู้ได้ไง แกลองใช้ดูไหมล่ะ
หมดอายุเดือน 3 ปี 2023
เฮ้อฉันแอบใช้ไปหลายครั้งแล้วทำไงเนี่ย
มันหมดอายุตั้งปี 25 ทำไมแม่ไม่เห็นบอกเลยว่าคู่หมั้นของเราคือคนนี้ ชมพู่ เธอชอบมิทีนไหม
เออ
เธอชอบเขาใช่ไหม และเขาก็ชอบเธอ
หนูไม่กล้าหรอกค่ะ เขาเป็นคู่หมั้นเจ๊
ไม่เป็นไร เธอไม่ต้องรู้สึกผิดเลยนะ เจ๊ไม่ได้ชอบเขา เขาไม่ใช่สเปคเจ๊
แต่ว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้วไม่ใช่หรอคะ
เจ๊จะจัดการเอง
ชมพู่ครับ
คุณมาทำไม เดี๋ยวแม่คุณก็มาด่าหรอก
ผมจะพาไปกินข้าวเที่ยงครับ
คุณเลิกยุ่งกับฉันเถอะ ฉันไม่เหมาะกับคุณ แม่คุณก็ไม่ชอบฉัน
ผมขอพาไปกินข้าวได้ไหม เดี๋ยวผมจะเลิกยุ่งกับคุณ
ก็ได้ แต่คุณต้องเลิกยุ่งกับฉันนะ
ครับ
นี่มันมาหานางชมพู่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ชมพู่ไปใส่นี่ก็บูจักมาเอาลูกหมู่เขาขาดขาแล้วนี่เขาบอกให้ไปหานี่เร็วๆชมพู่ขาดขาแล้วนี่เร็วๆ
อยู่ไหนมาหานางชมพู่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ขาดขาแล้วนี่สิพาออกไปนี่
โอ๊ย หนูนิวลูกเห็นมิทีนไหมลูกมันได้มาหานางชมพู่ไหม
ชมพู่ออกไปกินข้าวกับมิทีนค่ะ
ไปคุณนายไปน้ำหามันให้เห็นแล้วเอาลูกให้มันพร้อมไปสิฟ้าไปเลยว่าท่านเวลานี่ขาดขาอยู่
นี่ยายพรหลานแกแกจะมาให้ฉันทำไมกลับมาเอาหลานแกเดี๋ยวนี้เลยนะ
วันนี้ที่ริมโขงเขาจัดแข่งเรือวันแรก เราก็ว่าจะไปนั่งดูเรือซะหน่อย แต่ออกไปได้แค่แป๊บเดียววันนี้แดดร้อนสุดๆ โอ้ยแสบหน้าจนต้องรีบกลับเลย ปกติก็เป็นคนแพ้ง่ายอยู่แล้ว ยิ่งออกไปเจอแดดเจอความร้อนแบบนี้ต้องถอยเลยจ้าพี่ที่ทำงานเห็นหน้าเราก็ตกใจเพราะหน้าเราแดงมาก พี่หมวยก็รีบไปเอาครีมตัวหนึ่งมาให้ทา เป็นมิซูมิ Moisture Gel มอยเจอไรเซอร์ที่มีส่วนผสมของใบบัวบก ช่วยปลอบประโลมผิวไม่แดดและผิวที่แพ้ระคายเคือง ให้ผิวกลับมาสดใสมีความชุ่มชื้นขึ้น และยังช่วยปกป้องผิวจากการแพ้ระคายเคืองเหมาะมากๆสำหรับคนผิวแพ้ง่ายแบบเรา แถมตัวนี้เขายังช่วยปกป้องผิวจากสภาวะอากาศและฝุ่น PM 2.5 ด้วย ใช้ดีขนาดนี้ก็ต้องซื้อแล้วไหม ใครที่ผิวแพ้ง่ายแบบเรากดสั่งในตะกร้า TikTok ข้างล่างเลยค่ะ เคยไหมอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะแอบชอบใครคนหนึ่งอย่างแรกก็ต้องบำรุงผิวกันก่อน ผิวสวยสุขภาพดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะเธอ เราก็จัดเลยค่ะ โลชั่นวัสลีนโปรเดอร์มาสูตร3ตัวนี้เขาเป็นสูตร brightening ช่วยให้ผิวกระจ่างใสลดสาเหตุของผิวหมองคล้ำและลดการสร้างเม็ดสีบนผิวด้วย นอกจากจะช่วยให้ผิวกระจ่างใสแล้วยังช่วยไม่ให้ผิวคล้ำเสียง่ายอีก อันนี้เราใช้ไป1อาทิตย์แล้วผิวใสขึ้นจริง แค่ผิวสวยความมั่นใจก็มาเต็มเปี่ยมเลยค่ะ สมัยนี้ไม่ต้องรอให้ผู้ชายมาขอเราเราไปขอเขาก่อนเลยค่ะ ใครที่มีเป้าหมายเดียวกันกับเราลองกดวัสลีนโปรเดอร์มาสูตร3ไปใช้ดูนะคะ รับรองว่าไม่นกแน่นอน พิกัดในตะกร้าส้มด้านล่างเลยค่ะ
โอ๊ยหลานก็ไม่ใช่หลานฉัน
คุณแม่นั่งรอก่อนนะคะ เดี๋ยวเขากินข้าวเสร็จก็คงจะกลับมาค่ะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะพากันกลับมาเนี่ยเสียเวลาจริงๆเลยแล้วฉันต้องมานั่งอุ้มลูกให้เนี่ย มองหน้าทำไมเนี่ย
หนูถามหน่อยได้ไหมคะทำไมถึงไม่ชอบชมพู่ล่ะคะ
ก็มันมีลูกติดและแม่มันเองก็ชอบเล่นไพ่
แต่ชมพู่เขาเป็นคนดีนะคะ ตั้งใจทำงานหาเงินเลี้ยงลูกแล้วก็เลี้ยงแม่ มิทีนออกจากทั้งหล่อทั้งรวย มีแต่ผู้หญิงจ้องจะมาจับ แต่ชมพู่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
ก็จริงแหละมีแต่คนจ้องจะมาจับลูกชายฉัน ไปลูกไป เดี๋ยวพาไปดูนกเนาะลูกเนาะมันพากันไปกินข้าวที่ไหนเนี่ยแล้วเมื่อไหร่มันจะกลับมาเนี่ย
น้องชมพู่กินข้าวอร่อยไหมวันนี้
อร่อย
กลับมากันแล้วเหรอ
แม่มาทำไมครับ
นั่งรอพวกแกนี่แหละมาเอาไปลูกแกฉันปวดแขนหมดแล้วเนี่ย แม่จะกลับแล้วแกก็ตามกลับไปเซ็นเอกสารด้วยแล้วกัน
ครับแม่
ลูกเธอก็น่ารักดีนะดูแลให้ดีด้วยล่ะกลับก่อนนะลูกนะ
ฝ้าวกับฝ้าวคักหลายจนว่ากูได้เอาโทรศัพท์นำมาให้ใส่ละมันอยู่ใส่ละ
อีหยังแม่
เอานี่มึงลืมโทรศัพท์
เอานั่นไงนาดา
คุณนายสวัสดีค่ะ
ฉันเห็นตุ๊กตามันน่ารักดีฉันก็เลยซื้อมาฝากนาดา อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮียพรแล้วนี่เธอจะพาหลานไปไหนเนี่ย
เอาโทรศัพท์มาให้ชมพู่มันลืมโทรศัพท์
แล้ววันนี้ขาเธอไม่ขาดเหรอเฮียพร
ขาดกระเสียจังไหนค่าเลี้ยงหลานอยู่นี่
งั้นก็เอาหลานมาเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเอง จะไปไหนก็ไปมา
ขอบคุณหลายๆค่ะคุณนายชมพู่ชมพู่เอาเงินมาให้แม่เร็วๆแม่สิฟ้าไปเล่นไพ่เขาขาดขานี่เร็ว
แม่ครับ เก็บตังค์ไว้ซ้ายนะ
โอ้ยลูกเขยแม่แค่ใจดีเถอะลูกระดาย้ายไปกันเด้ออย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
ไปมิทีนไปส่งแม่กับนาดาที่บ้าน เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะให้มิทีนมารับไปกินข้าวด้วยกันนะ
ค่ะคุณนาย
คิดเงินครับแม่ค้า50 บาทไม่ต้องทอนนะครับแม่ค้า
อุ๊ยใจดีจังพ่อหนุ่มขอบคุณนะนิวผู้ชายคนนี้เขาแอบชอบลูกแน่ๆเลย
ทำไมเหรอแม่
มันซื้อทุกวันให้ทิปทุกรอบ
จริงเหรอแม่
สวัสดีครับแม่ค้าคนสวย
สวัสดีจ้ามาอีกแล้วนะพ่อหนุ่มนิวลุกลุกเดี๋ยวเขาจะมาคิดเงินมานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
คิดเงินครับแม่ค้าคนสวย
พ่อหนุ่มมาซื้อทุกวันวันละซองไม่ซื้อเป็นกล่องเลยล่ะ
ผมอยากมาบ่อยๆได้เห็นหน้าคนสวยแม่ค้าคนสวยไม่ต้องทอนนะให้เลยนี่
ขอบคุณนะคะ
เห็นไหมแม่บอกแล้วว่าเขาเนี่ยชอบลูก
ทั้งหล่อทั้งสายเปย์สเปคเลย
โอ้ยลูกเขาลูกโป่งหัวใจมาสารภาพรักลูกแน่ๆเลย
แม่หนูตื่นเต้นจังเลย
สวัสดีครับแม่ค้าคนสวย
สวัสดีค่ะ
ผมแอบชอบแม่ค้า มานานแล้วนะเราลองคบหาดูใจกันไหม
ลองดูก็ได้ค่ะ
นี่ครับ ผมแอบชอบพี่ตั้งแต่เห็นวันแรกเลยนะ
ชอบฉันเหรอไม่ได้ชอบลูกสาวฉันเหรอ
ผมชอบพี่ครับ ต่อไปผมจะมาซื้อเคียโนตทุกวันเลยนะคนสวย
จ้า
50 บาทใช่ไหมคะ
ใส่ถุงไหมคะ
ไม่ต้องใส่ถุงค่ะ เดี๋ยวไปเลือกดูของอย่างอื่นก่อน ฝากไว้ก่อนนะคะ
คิดตังค่ะ
918 บาทค่ะ
ตังค่ะ
ตังทอน382ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูของก่อน
ได้ค่ะ
ว่าจะดูลิปแต่ไม่มีสีที่อยากได้เลยค่ะ เดี๋ยววันหลังมาดูใหม่นะคะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ไม่มีของที่อยากได้เลยไปละ เธอเมื่อกี้ฉันซื้อของไปไม่ได้เงินทอนเลย
เอาให้แล้วนะคะลูกค้า
เอาให้ที่ไหนเนี่ยฉันจะออกไปซื้อกล้วยทอดยังไม่เห็นมีตังค์ฉันเลยทั้งตัวฉันมีแบงค์500อยู่แบงค์เดียวเนี่ย
แต่เงินที่วางอยู่ตรงนี้มันหายไปแล้วนะคะลูกค้าลูกค้าไม่ได้หยิบออกไปหรอ
ถ้าฉันหยิบออกไปฉันก็ต้องมีเงินสิมาค้นตัวฉันได้เลยทั้งตัวฉันไม่มีเงินสักบาท
แล้วมันจะหายไปได้ยังไงคะลูกค้า
ก็ไม่รู้ล่ะเธอก็ไปเปิดกล้องดูเองแต่ตอนนี้เอาตังค์มาให้ฉันก่อนฉันรีบ
เดี๋ยวหนูขอเปิดกล้องดูก่อนนะคะ ถ้ายังไงหนูจะโทรไปหารบกวนลูกค้าทิ้งเบอร์ไว้ให้หนูด้วยนะคะ
จะโทรหาตอนไหนแล้วตอนนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนซื้อกล้วยทอด
ตังค์มันเยอะค่ะ เดี๋ยวหนูขอเปิดกล้องดูก่อนแป๊บนึง
ทำไมฉันต้องมาเสียเวลารอเธอด้วยเงินก็เงินฉันเดี๋ยวฉันจะไปบอกให้หมดเลยว่าร้านนี้โกงเงินฉัน
ป้านี้ลืมกินยาหรือเปล่า
แม่กาแฟมาแล้วจ้า
ฉันบอกแล้วไงว่าให้เรียกฉันว่ามาดาม
ค่ะ มาดาม
ไปเอาไม้กวาดมากวาดร้าน ล้างหรือยังจาน ซักหรือยังผ้า
เดี๋ยวหนูรีบไปทำค่ะ มาดามคะ หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะทำไมมาดามถึงไม่ให้ยายมาอยู่ด้วยกันที่นี่คะ หนูคิดถึงยาย
เอามาทำไม แก่ก็แก่ไม่มีประโยชน์
แต่ยายก็เป็นแม่ของมาดามนะคะ
แล้วไง ที่ฉันเอาแกมา ก็เพื่อเอามาใช้งานในร้าน ยายแก่นั่นแก่ก็แก่จะมาทำอะไรได้ ส่วนแกก็เจียมตัวไปด้วย ไปไปกวาดร้าน
ค่ะ มาดาม
มาดามลูกน้องเธอหยิบ cushion ให้ฉันผิด
นางนิวมานี่สิ
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้นะคะลูกค้า
ไม่มีสมอง โง่ เลี้ยงเปลืองข้าวสุกฉันไม่น่าเอาแกมาเลี้ยงเลย
ลูกน้องคนนี้ไปหามาจากไหนมาดามซื่อบื้อมากเลย
เก็บมาจากแถวนี้แหละ เห็นมันน่าสงสาร ไม่น่าเก็บมันมาเลี้ยงเลยซื่อบื้อ ให้ทำอะไรมันก็ไม่ได้เรื่องสักอย่าง เฮ้ย นั่นนางนิวแกจะไปไหน กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันสั่งให้แกกลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้เลย
ยาย
เอาหนูทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้
หนูอยากไปหายาย หนูคิดถึงยาย แต่หนูไม่มีเงินสักบาท
อ้าวแล้วยายอยู่ที่ไหน
อยู่บึงกาฬค่ะ
อ้าวพอดีเลย พี่กำลังจะกลับบึงกาฬติดรถไปกับพี่ก็ได้นะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใครที่มีปัญหาสิวผดสิวอุดตันที่สุดแสนจะหายยากนี้เรามีวิธีลดสิวผดสิวอุดตันที่ง่ายมากมาแนะนำ
วัน
อันดับแรกล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็บำรุงหน้าให้ชุ่มชื้น อันนี้เราใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ของศรีจันทร์พระเอกของเราก็คือมิสมิโคลนพอกสิวซันเฟอร์ตัวนี้เลยจ้าโคลนพอกสิวช่วยให้หัวสิวอุดตันหลุดออกง่าย
และ เป็น
และสิวผดยุบลงเร็วขึ้นแนะนำให้พอกทิ้งไว้ทั้งคืนเลยแล้วล้างออกตอนเช้าจ้า
แน่น
ผักสดๆจ้าผักสดๆสดจากสวนเลยจ้า10 บาท20 บาทจ้า
กะเพราขายยังไงคะยาย อุ้ยหลานน่ารักจังเลย
จ้ายายก็มาหาขายผักซื้อนมให้หลานนี่แหละ
งั้นเอากะเพรากำหนึ่งแล้วก็แก้วมังกรด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะเจริญเจริญนะคะคุณนายวันนี้ได้กินนมแล้วลูกมีเงินซื้อนมแล้ว
ผักจ้า ผักสดๆจากสวนจ้า10 20ช่วยซื้อหน่อยนะจ้า
เหนื่อยไหมลูกเลิกเรียนมาต้องมาช่วยยายขายผัก
ไม่เหนื่อยหรอกจ้ะยาย หนูอยากช่วยยาย
พวกแกออกจากหน้าร้านฉันเดี๋ยวนี้นะ
เจ๊ยายขอขายหน่อยนะจ้าเดี๋ยวผักหมดยายก็ไปแล้ว
ออกไปออกไปเลยเจ๊คะเดี๋นี้อย่าให้เห็นมาขายหน้าร้านจริงนะพวกสกปรก
เจ๊ ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปขายที่อื่น อ่ะลูกวันนี้ขายผักได้50 บาทเอาไว้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะ ผักสดๆจ้าผักสดๆโอ้ย
ยาย
อ้าวนิวทำไมไม่ไปโรงเรียนลูก
หนูว่าหนูจะไม่เรียนต่อแล้วยาย
ทำไมล่ะลูก
หนูสงสารยาย ยายต้องเดินขายผักเหนื่อยๆทุกวันเพื่อส่งหนูเรียน
ไม่เป็นไรลูกยายไม่เหนื่อย
แม่
น้ำพริก
แม่เหรอ
ฉันได้สามีใหม่เป็นชาวต่างชาติ นี่มิสเตอร์ทีนสามีฉัน วันนี้ฉันรวยแล้ว ฉันเป็นมาดามแล้ว ฉันจะมารับลูกฉันไปอยู่ด้วย
ยายหนู ฉันไม่ให้ หลานฉันจะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กจนโต แกทิ้งมันไปตั้งแต่เด็กไม่ต้องมาเอา
จะให้ลูกฉันลำบากมานั่งขายผักอยู่อย่างนี้เหรอ ลูกไปอยู่กับแม่ ไป
อย่าเอาหลานฉันไปอย่าเอาหลานฉันไป
ไปไปอยู่กับแม่
ปล่อยหลานฉันเดี๋ยวนี้น้ำเพชรปล่อยหลานฉัน
ไปนิว ไปอยู่กับแม่
หลานฉันคืนมา นิวกลับมาหายาย
ไปขึ้นรถไปกับแม่ ไปเรียนกับแม่ ไปอยู่กับแม่เดี๋ยวนี้
หลานยาย